สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะพาท่านมาปลูกหอมแบ่งดินภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษเพิ่มนะคะ เพราะว่าวันนั้นปลูกได้ ไม่เยอะ เพราะว่าหอมหมดก่อนนะคะ วันนี้ก็จะมาปลูกซ่อมแซมเพราะว่า จะได้มีความ สวยงามและ ชิดกันแบบนี้นะคะ เพราะว่าหอมแบ่งถ้าปลูกห่างมากเกินไป ก็จะทำให้ เสียพื้นที่ได้นะคะ มันก็จะปลูกเพิ่มไป ตอนนี้หอมแบ่งกำลัง แตกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มียอดขึ้นมาแล้ว แต่ว่ายังแตกยอดไม่เยอะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะปลูกเพิ่มตามหลุมที่ เจาะไว้ ก็ได้ถุงหนึ่งประมาณ ห้าหัวนะคะ ก็จะพอดี แต่ถ้าปลูก ถุงประมาณ สองถึงสาม หัว ก็จะทำให้ กินเนื้อที่นะคะ เพราะว่า เราจะใช้พื้นที่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและเต็ม ศักยภาพ เราก็เตรียมหอมแบ่งไว้ ตัดหัวแบบนี้นะคะ ลงปลูกในถุงดำได้เลย อีกประมาณไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ หอมแบ่งก็ จะแตกยอด มีรากงอกขึ้นมาใหม่ รากก่อนก็จะเป็นแบบนี้ รากแบบเดิมๆ รดน้ำช่วงเช้า ช่วงเย็น หอมแบ่งก็จะเจริญเติบโตได้ดี โดยเฉพาะ ดินภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษ ที่เป็นลักษณะ ดินร่วนแบบนี้ แต่ว่า ดินที่นี่มีความค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ มีแร่ธาตุเยอะมาก วันก็ได้เตรียมหอมแบ่งประมาณนี้นะคะ ปลูกซ่อมแซมเพิ่มเติม ก็กดให้แน่นนะคะ เพื่อที่ราก จะได้งอกไวขึ้น เวลารดน้ำไป หอมแบ่งจะได้ไม่ล้ม ก็เจาะหลุมไว้แบบนี้ นะ กดให้แน่นนะคะ เห็นไหมคะว่าดิน ภูเขาไฟสวยงามมากนะคะ นี่ก็เป็นหอมแบ่งที่ แตกยอดแล้ว ที่ปลูกครั้งก่อนนะคะ ปลูกได้ประมาณ สามสี่ วันที่แล้ว แล้วก็จะใส่ถุงดำไปให้หมดแบบนี้ จะได้ไม่เปลืองเนื้อที่และ หอมแบ่งเจริญเติบโตขึ้นมา ก็จะเรียง เต็มถุงและมีความสวยงามมาก ส่วนมากที่จังหวัดศรีสะเกษก็จะปลูกหอมแบ่งศรีสะเกษไว้รับประทาน ไม่ค่อยนิยมปลูก หอมชนิดอื่นเพราะว่าจะกลายพันธุ์ ต่อไปจะทำให้หอมแบ่ง ไม่ค่อยมีก็ได้ นี้เราก็จะอนุรักษ์หอมแบ่ง จังหวัดศรีสะเกษไว้ ปลูกขยายพันธุ์ต่อ หอมแบ่งปีนี้มีราคาค่อนข้างสูงนะคะ หัวหอมแบ่งกิโลละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาท บางที่ก็ขายร้อยกว่าบาท เป็นหัวหอมแบ่งแบบนี้ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าเป็นหอมแดงช่วงนี้ก็ประมาณ สามสี่ กิโลร้อย เป็นบางเจ้านะคะ แล้วก็จะขุดหลุมไว้แบบนี้นะคะ เจาะรูหรือว่าเจาะหลุม แล้วก็ปลูกตามหลุมตามรูแบบนี้นะคะ ค่ะเห็นไหมคะว่าหอมแบ่งที่ปลูกไว้ก่อน ก็จะแตกยอดเจริญเติบโตได้ดี นี่ก็กำลังออกแล้ว แล้วก็ซ่อมแซมเพิ่มไป นี่นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่า วันปลูกไว้ ค่อนข้างเยอะมากในถุงดำนะคะ ประมาณ กะคร่าวๆได้ประมาณสามสิบกว่าถุงดำแล้ว นี่ก็กำลังแตก ที่ปลูกประมาณ สามสี่ วันที่แล้วนะคะ แล้วก็ซ่อมแซมเพิ่ม เพื่อให้หอมแบ่งเจริญเติบโตขึ้นมา ได้สวยงามและพอดี สามารถที่จะ เก็บยอดไป รับประทานได้ ก็จะมีลงกระถางด้วยนะคะวันนี้ แล้วก็จะทำหลุมไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าปลูก เพิ่มไว้ เสริมไว้ให้เต็ม กระถาง เพื่อที่จะ ไว้รับประทาน และเก็บพันธุ์ไว้ ในครั้งต่อไปได้ เพราะว่าหอมแบ่งจังหวัดศรีสะเกษ มีราคาค่อนข้างสูง กิโลกรัมละประมาณ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยบาทแล้วนะคะ หรือว่าเป็นบางเจ้าอาจจะขายร้อยกว่าช่วงนี้ เพราะว่าหอมแบ่ง จังหวัดศรีสะเกษ ขายดีและ ลูกค้าเยอะมาก ตลาดต้องการเพราะว่าหอมแบ่งศรีสะเกษ เป็นหอมแบ่งที่ มีกลิ่นฉุน หมายความว่า มีกลิ่นหอมนั่นเอง เพราะว่าดินที่ใช้ปลูกที่จังหวัดศรีสะเกษ ก็มีหลากหลาย อย่างที่เขตอำเภอขุนหาญก็จะปลูกในดินภูเขาไฟแบบนี้ ทำให้หอมแบ่ง มีการเจริญเติบโตได้ดี และมีใบที่ เขียวสวย ค่ะมันก็จะปลูกประมาณนี้นะคะ ค่ะนี่ก็เป็นหอมแบ่งที่ลงไว้ เอาไว้ในร่มนะคะ อีกประมาณ สองสาม วันก็จะทำที่เก็บ หอมแบ่งไว้ เพื่อที่จะกันพวกไก่หรือว่า พวกสัตว์ต่างๆนะคะ ไม่ให้เข้าไปเจาะและ ทำลายพวกหอมแบ่ง ที่ปลูกไว้ ก็จะมีพริก ผักวอเตอร์เกรสนะคะ ตอนนี้ไก่จิกกินหมดแล้วนะคะ ค่ะวันนี้มันขอบคุณมากนะคะ ไว้โอกาสหน้าวันจะได้พาท่านมาชม หอมแบ่งที่งอกแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังปลูกและกำลังงอกขึ้นมา แต่ว่ายังไม่ยาวนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ